มาทำซอสมะเขือเทศโฮมเมดกันค่ะ วันนี้คุณครูอิฟนะคะ อยากจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะทำซอสมะเขือเทศกันค่ะ ไว้ให้เด็กๆนะคะ ทานกับเมนูอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายส์ไข่เจียวนะคะครูอิฟเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกบ้านนะคะจะต้องมีติดไว้ แต่ว่าคุณครูอิฟเองก็รู้สึกถึงความที่อยากจะให้เด็กๆเขาได้รับคุณประโยชน์จากมะเขือเทศสดๆค่ะ แล้วก็เราสามารถควบคุมเรื่องของวัตถุดิบ ส่วนผสมปริมาณเครื่องปรุงต่างๆ ได้นะคะ ถ้าว่าเราทำเอง วันนี้ก็เลยนี่เลย มีมะเขือเทศค่ะ ครูอิฟใช้มะเขือเทศ 2 แบบนะคะ ก็คือมะเขือเทศท้อค่ะที่เป็นลูกใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศสีดาค่ะที่เป็นลูกเล็ก มะเขือเทศสีดาจะมีความหวานกว่านะคะ แล้วก็อันนี้คุณครูอิฟล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำมะเขือเทศไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการล้างก็คือเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ล้างผักผลไม้อันนี้นะคะ แช่ไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดประมาณ 2-3 น้ำ แล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำจนแห้งแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะนำมะเขือเทศนะคะ มาผ่าเอาที่มันเป็นจุกตรงนี้ออกค่ะ ให้หมดทุกลูกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มค่ะ แล้วก็เขียงที่เราใช้วันนี้นะคะ เขียงที่เดซี่ค่ะ เรามีเป็นเซตนะคะ ที่เขาแบ่งไว้ให้นะคะ ตามสีก็คือแต่ละสีแต่ละถาดเนี่ยจะใช้หั่นไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้เฉพาะหั่นอย่างเดียวด้วย ถ้าเป็นสับก็คือจะใช้เป็นเขียงอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมีหั่นเนื้อ หั่นปลาค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเขียงที่ใช้สำหรับหั่นผักผลไม้แบบนี้ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเขียงอื่น ๆ ที่เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะหั่นอะไร อันนี้ก็จะช่วยให้ตัวอาหารเนี่ยมันไม่ปนกัน หรือบางทีพวกอาหารทะเลค่ะ ก็จะมีกลิ่นหรือว่าความคาวก็จะไม่ติดไปกับผักด้วยนั่นเอง ก็จะผ่าเขาจึ๊ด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 คุยไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ รู้แค่ว่ามันเป็นเหมือนขั้วใช่ไหมขั้วมะเขือเทศ วิธีการของเราอาจจะไม่ถูกวิธีการมากนักนะคะ ขออภัยชาวเชฟทุกคนด้วย เดี๋ยวจะพยายามฝึกให้สวยงามกว่านี้นิดนึงนะคะ และนี่คือมะเขือเทศค่ะ ที่เราได้คว้านตรงขั้วออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาค่ะ ไปต้มค่ะ ในหม้อที่มีน้ำเดือดอยู่ตรงนี้ แล้วก็วันนี้เราจะเลือกใช้เป็นหม้อเหล็กหล่อค่ะ เพื่อให้ความร้อนทั่วถึงแล้วก็เร็วนะคะ ใส่ลงไปเลย ติ้งแล้วก็อย่าลืมมะเขือเทศสีดาอันนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนที่น้ำเดือดแล้วก็ตัวมะเขือเทศสุกค่ะ แล้วเราจะมาปอกเอาเปลือกของมะเขือเทศออกกัน โอ้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมะเขือเทศค่ะ ที่เราต้มไว้แล้ว มาดึงเปลือกออกกันเลย จริงๆก็มันดึงออกได้เลยอะ